อ่ะ
ตุ๊บ เราเมื่อใครเข้ามา
เราได้ครบพันหนึ่งก่อนเหมือนเดิม ไม่เห็นมีอะไรเลย
มาก็ไงถ้าเหรอ
แค่นี้นะ
อืม
อ่ะเน้นขายของกัน ตัวนี้เพิ่งเอาลงมาใหม่เหรอ
อืม เดี๋ยวค่อย
กี่คนแล้ว
งูฮองกกอคง
อ่ะ กินให้หมดก่อนแล้วค่อยพูด อ่ะ
บอกว่าวันนี้มีของใหม่ก็คือมาหนึ่งชิ้นแต่ว่า เราของเก่ามาขายที่แบบว่ายังไม่เห็นมีใคร อันนี้นะครับ Versace ที่ปะปีใส่ขึ้นคอนเสิร์ตตอนแฟนโทเปียรอบที่สอง ใหม่มาก ไซส์ ไซส์อะไร แอล เอ็กซ์ แอล กันว่าได้ อกประมาณแบบสี่สิบกว่าห้าสิบอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะลองให้ดู
แล้วตัวนี้กันเคยใส่ไหม
กันเคยใส่ครับแต่ว่า
ตอนไหนกันกัน
ใส่
ปะ
แต่ยังไม่ได้ถ่ายรูปก็ใส่เล่นๆอันนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเอาแบบใส่คลุมก็ได้หรือว่าเราจะใส่แบบว่าไปแบบนี้ คือถ้าการใส่ไหล่มันก็ไหล่ก็เกือบพอดีแบบตกมานิดนึง จริง ประมาณเท่านี้นะครับ Versace นะครับใครที่อยากได้รีบไป ซี เอฟ แล้วก็กดตึ๊ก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 ไปได้เลยนะครับสำหรับ Versace ตัวนี้ นี่ อ่ะ อ่ะ นี่นะครับ และก็ชิ้นต่อไป
M
คือ
M S G M
เอ็ม เอส จี เอ็ม อันนี้ก็คือน่ารักมาก ตอนแรกอยากจะใส่ไปทะเลแต่ว่าก็ไม่ได้ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เลยเอามาขายนะครับซึ่งใหม่มากๆแล้วก็ขายแบบลดราคาไปด้วย ก็ใครอยากได้ก็ซื้อก็อันนี้ก็เอาไปใส่กับกางเกงสีขาวขาสั้นกางเกงดำได้ทุกสีเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็เป็นแบบ มีเป็นแบบคล้ายๆแบบมัดย้อมมีกระเป๋า สองด้าน โอ้ย นะครับ นี่นะครับสำหรับตัวนี้ถ้าใครอยากได้ก็ ไป ซี เอฟ กันเลยครับ
ถ้าใครสนใจจริงๆกันจะลดให้อีกด้วยไหมเผื่อถ้าแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่นะ
โอ้ยจริงด้วย ด้วย
ลงค่ะ
โอเคนะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ ตัวนี้เป็นเสื้อวินเทจนะครับแขนยาวอุ้ยอันนี้เคยใส่ นะครับ หน้าลายก็เป็นประมาณนี้ ลายน่ารักเลยถ้าใครอยากได้นะครับก็อย่าลืมไป ซี เอฟ กันเออเดี๋ยวไปหาของมาขายอีก
อันนี้การสั่งมาซ้ำหรือเปล่า
อะไรนะ ใช
ลอง่ เออลองดูก่อนลองไม่รู้อ่ะคุ้นๆเหมือนกันสั่งซ้ำไปไม่ไปหาของก่อน อย่าเพิ่งปิดไลฟ์นะคะ น้องวิ่งไปหาของแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บนะ รอแป๊บหนึ่งนะ จิ๋วแจ๋ว
มาครับ ก็ มีไชน่าทาวน์สีเขียวนี้ใส่ไปทริปญี่ปุ่นกับโออิชินะครับตัวนี้
อืม
ไซส์ L หนึ่งชิ้นที่จะลงวันนี้แล้วก็มี อันนี้ แวง X กับ Adidas ตัวนี้นะครับ ไซส์ เอ็กซ์ แอล แล้วก็มี ไซส์ เอ็กซ์ แอล เหมือนกันใหญ่มาก แล้วก็ตัวนี้ครับเสื้อวินเทจ เป็นแบบแขนยาวก็น่าจะประมาณ เอ็กซ์ แอล แล้วก็มี ลายตรงแขนตรงนี้นะครับ น่ารักมาก แล้วก็ยังมีอุ๊ย
อืม
แล้วก็ยังมีกระเป๋า โรเว่นะครับใบนี้ก็ยังอยู่นะครับใครที่อยากได้ก็ยังสามารถ ซี เอฟ ได้อยู่นะครับใหม่มาก จะใส่ยังไงก็ได้สะพายยังไงก็ได้เองก็ได้นะครับ ปรับสายได้นะครับแบบใหม่เลย พร้อมถุง แล้วก็มีกระเป๋าตังค์นะครับยังไม่ไปนะครับสำหรับโบยาร์ใบนี้สีส้ม ทุกคนน่ารักมากนะครับ เปิดให้ดูอีกหนึ่งรอบคือยังใหม่อยู่ทุกอย่างยังใหม่อยู่เลย นี่คือมีช่องใส่บัตรสำหรับใครที่มีบัตรเยอะก็ สามารถใส่ได้ครับ ก็มีอ่าสำหรับใครที่ชอบกระเป๋าวายสันสานนะครับโรเว่เหมือนกันสไมลี่อันนี้ก็ยังอยู่นะครับใครที่มองหาดูว่าเล็งว่าและอันเนี้ยมันก็ไม่ค่อยมีแล้วนะเดี๋ยวนี้ในช็อปก็ไม่มีแล้วด้วยนี่คือใหม่มาก ใครอยากได้ก็ใส่ของได้อ่ะใส่สมมติมีมาซ้ำนะครับ
เหมือนกันเลย
สามารถ ซื้อได้เป็นแบบว่าเป็นทั้งเสื้อกับกางเกงเลยไซส์
เหมือนกันแหละที่
ไซส์ L นะครับ ใครอยากได้ ก็ไปกด ซี เอฟ กันได้เลยนะครับโอเคก็จะประมาณนี้ ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้กางเกงอ่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าทุกคนจะใส่ได้หรือเปล่าแต่ว่าแบบ เอวประมาณแบบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแต่ว่ามันขายาว คือเป็นเอวสูงขาแบบ มามาหน่อย ใช่ป่ะขาม้าใช่ นี่นะครับ เอวสูงขาม้าใครอยากได้ก็ไป ซี เอฟ กันได้นะครับ โอเคทุกคนครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย